สตาร์ทเครื่อง
เจ๊โหดเตือนแล้วนะว่าถ้าจะใช้ 8 นิ้วสายโหด เพลายาวต้องใช้รถไถนั่งขับถึงจะไหว
บอยแล้วเร่งแฮง
ปั๊มน้ำ 8 นิ้ว
เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปนะคะ ว่าใช้รถไถนั่งขับ ขับปั๊ม 8 นิ้วเพลา 9 เมตร น้ำจะแรงขนาดไหน รอติดตามตอนต่อไปค่ะ
เหยียบไม่ลงครับ น้ำหนักเท่าไหร่นี่ 56 โล รอบเครื่อง 1,000 รอบ L50 18
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ร้านเจ๊โหดการเกษตร จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอทางการเกษตรใหม่ๆ ได้ทั้งช่องเพจ YouTube TikTok และ LINE ติดต่อได้ในเวลางานเท่านั้น วันจันทร์ถึงวันเสาร์ 8 โมงเช้าถึง 17 นาฬิกา นอกเวลาทำงานหรือวันหยุด งดรับสาย งดตอบไลน์ ปิดเสียงไว้ วันจันทร์ติดต่อมาใหม่นะคะ